สวัสดีครับนักเรียน วันนี้พบกับครูสุวัฒน์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง Upbeat 6 นะครับ Upbeat หก เป็นหนังสือของนักเรียนม .หก นะครับ เป็นหนังสือเรียนภาษาอังกฤษนะครับเป็นหนังสือของอักษรเจริญทัศน์นะครับ ถ้าเกิดนักเรียนใช้หนังสือเล่มนี้ติดตามคลิปของครูนะครับจะพยายามทำสอน ถ้าเกิดสงสัยตรงไหนใส่ไว้ที่คอมเมนต์นะครับจะอธิบายเพิ่มเสริมให้นะครับ ก็คงไม่ไม่อธิบายละเอียดมากนะครับ ไม่อธิบายละเอียดมากเพราะว่าคลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ เราจะมาเริ่ม Upbeat หกสำหรับนักเรียนม .หก นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บอกเพื่อนด้วยว่าครูเริ่มทำ Upbeat หก ให้แล้วนะครับ เราจะมาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ คิดว่าคงเป็นประโยชน์นะครับ เริ่มครับโอเคนะครับ เราจะมาดู Upbeat หกสำหรับเรียนม .หก นะครับ ภาษาอังกฤษหลักนะครับ โมดูลสอง Planet Earth นะครับ ดาวเคราะห์โลกนะครับ เป็น unit ที่สามนะครับ Broaden Your Mind Travel Broaden Your Mind นะครับ Travel broadens the mind นะเดินทางเพื่อให้ได้รับประสบการณ์ที่แปลกใหม่นะครับทำให้มีความคิดที่กว้างไกลออกไปนะครับ มาดูคำศัพท์ครับ คำศัพท์จะมีเกี่ยวกับ Type of Holiday พวกวันหยุด พวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับวันหยุดนะครับ Weather อากาศ Holiday Trouble ปัญหาวันหยุดครับ Festival งานเทศกาลครับ Type of Holiday and Holiday Equipment นะครับ วันหยุดและอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ไปวันหยุดต่างๆ ต้องใช้อะไรบ้างนั่นเองนะ Adventure Holiday ก็คือวันหยุดเพื่อการผจญภัยครับ What do we do there เราทำอะไรที่นั่นบ้างนะครับก็วันหยุดนะครับเป็นกิจกรรมครับ Fishing ตกปลา Swimming ว่ายน้ำครับ Camping ก็ไปตั้งแคมป์นะครับ Kayaking ก็ไปพายเรือคายักครับ Torch นี่ไฟฉายนะครับ ไฟฉาย Pen knife นี่มีดพับนะครับ Instant food อาหารสำเร็จรูปนะครับ Insect repellent นะครับ Insect repellent ก็คือเอาไว้ขับไล่พวกแมลงนะครับขับไล่แมลง พวกยากันยุงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เต็นท์ hiking boot นะครับ รองเท้าเดินป่า Cultural Holiday นะวันหยุด ไปเที่ยววันหยุดที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมนะไปดูว่าวัฒนธรรมว่าเป็นยังไงนั่นเองนะครับ Visiting historical site นะครับ ไปเยี่ยมเยียนเที่ยวชมสถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับ ลองชุดประจำชาติครับ Trying out national costumes นะครับ costume ก็พวกเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายนะครับ Having local food นะครับไปทานอาหารพื้นเมือง Watching tradition traditional dance ชมการเต้นรำพื้นเมืองนะครับ Guidebook หนังสือนำเที่ยวนะครับ Walking shoes รองเท้าเดินใส่เดินนะครับ Rucksack Rucksack นี่เป้นะครับ Camera Raincoat เสื้อกันฝนนะครับ Winter Holiday วันหยุดวันหยุดฤดูหนาวครับ Snow biking ขี่จักรยานหิมะ Relaxing by the fireplace นะครับ ผ่อนคลายข้างเตาผิง fireplace เป็นเตาผิงนะครับ Skiing snowboarding ไปเล่น snowboard หิมะครับ Warm clothes เสื้อผ้าอบอุ่นนะครับ เพราะ snow gear ก็อุปกรณ์ที่ไปเล่นหิมะครับ เป็น snow gear Hot beverage เครื่องดื่มร้อนนะครับ board game ก็เกมกระดานครับ Island Holiday วันหยุดวันหยุดเที่ยวเกาะนะครับ Paddle boarding พายเรือครับ Watching sunset ไปดูพระอาทิตย์ตกดินตกน้ำก็ได้นะ <laughs> Volley playing beach volleyball ไปเล่นวอลเลย์บอลชายหาดนะครับ Sunbathing and reading sunbathing ก็ไปอาบแดดและอ่านหนังสือครับ Sunscreen ครีมกันแดดนะครับ Sun glasses แว่นกันแดดนะครับ books or e-book นะครับ หนังสือหรือว่าหนังสือ e-book ก็ได้นะครับ Sandal รองเท้าแตะครับ Swimsuit ชุดว่ายน้ำนะครับ Sun hat ก็หมวกกันแดดปีกกว้างๆนะครับ City Holiday วันหยุดในเมืองครับ วันหยุดในเมืองไปเที่ยวในเมืองอะไรอย่างนั้นนะครับ Shopping Visiting Museum ไปเที่ยวพิพิธภัณฑ์ครับ Partying ไปปาร์ตี้นะครับ Rooftop Sightseeing Rooftop ก็ไปเยี่ยมเอ่อเยี่ยมชมสถานที่บนดาดฟ้านะ ชมวิวบนดาดฟ้า Credit card ทราบแล้วเนาะ Trainers ก็รองเท้านะครับ Umbrella Smartphone and power bank <laughs> รู้แล้วนะ Reusable bag ก็ถุงที่นำมาใช้กลับมาใช้ได้นะ ใช้ซ้ำนั่นเองนะครับ Weather ครับ ลักษณะ weather อากาศนะครับ Thunderstorm ก็พายุฝนฟ้าคะนอง Windy ลมแรง Snowy ครับหิมะนะครับ Heavy rain ฝนตกหนักนะครับ Foggy มีมีมีหมอกลง Holiday problem ครับ Match the holiday problem to their solution นะวิธีการแก้ไขนะครับ นักเรียนทำก่อนนะครับ แล้วถึงมาจับคู่ดูจับคู่ว่านักเรียนจับถูกไหมนะครับ Festival ครับ Festival ก็งานเทศกาลนะครับ งานเทศกาล What festival is เป็นเทศกาลอะไรครับ How do they celebrate เขาฉลองกันยังไงเขาบอกว่า throwing dye filled water bomb นะโยนระเบิดน้ำเต็มไปด้วยสีสันนะครับ Holi นะเทศกาลแห่งสีสันที่อินเดียนะครับ Rocket Festival เนี่ยรู้เลยนะครับ <laughs> บุญบั้งไฟแน่นอนนะ Make Rocket ทำจรวด <laughs> Set off firework ไปจุดจรวดจุดดอกไม้ไฟกันนะครับ อันนี้มุมบาออสเตรเลียนะครับ Celebrate tram รถรางนะครับ Parade through street เดินเดินพาเหรดไปในถนนนะครับ เป็นการอนุรักษ์รถราง Decorate ก็มาจัดให้มันสวยงามนะครับ Star Festival Japan นะครับ เป็นเทศกาลดวงดาวที่ญี่ปุ่นนะครับ Decorate Town ประดับเมืองด้วยโคม with paper lantern lantern นี่โคมนะครับ โคมกระดาษนะครับ Day of Death Mexico นะครับ วันแห่งความตายครับ Decorate Graveyard Graveyard นี่สุสานนะครับ with Marigold Marigold and Sugar Skull นะครับ Parade through street with Skeleton Costume นะครับตกแต่งสุสานด้วยดอกดาวเรืองและดอก และไอหัวกะโหลกนะครับ ที่ทำด้วยน้ำตาลนะครับ ผ่านถนนนะครับ แต่งตัวด้วยโครงกระดูกนะครับ จะมีชุดมีโครงกระดูก อันนี้เป็นเวนิส Carnival ที่อิตาลีนะครับ Contest the most beautiful mask Parade through street นะครับ ก็เป็นการสวมหน้ากากนะครับ จัดขบวนไปตามถนนนะครับ โอเคครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียน <laughs> ก็คิดว่าคงพอได้รับประโยชน์บ้างนะครับ อย่าลืมบอกเพื่อนด้วยนะครับว่าครูทำคลิปเกี่ยวกับการสอน Upbeat หกแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับถ้าจะช่วยเหลือสนับสนุนครูอาจจะกด Subscribe หรือว่ากดที่ thanks ข้างล่างก็ได้นะครับนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ทางโรงเรียนอย่าลืมหนังสือของสำนักพิมพ์ด้วยนะครับสำนักพิมพ์อักษรเจริญธรรมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ